ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pai zepeto นะคะ ซึ่งในวันนี้เลยนะคะทุกคนปายก็จะมาแจ้งทุกคนว่าตอนนี้นะคะทาง ZEPETO นะคะเขาได้มีการอัปเดตเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนหุยคือแบบดีใจมากๆเลยนะ คือแบบว่าการอัปเดตของ ZEPETO เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าปายตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โอเคก็ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจนกว่าจะครบ หกพัน sub นะคะแล้วก็เป็นการรู้ด้วยนะคะว่าทาง ZEPETO เนี่ยเขามีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเข้าไปที่โปรไฟล์นะคะแล้วก็ไปอัปเดตกันค่ะทุกคน นี่ก็คือเวอร์ชันเลยนะคะ ก็เป็น สามจุดหนึ่งสองจุดศูนย์ แล้วนะโหยคือแบบว่าพูดสับสนไปหมดแล้วนะคะ แบบดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนอ่าก็กดเข้ามาที่ Google Play ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็กดอัปเดตได้เลยค่ะทุกคนเฮ้ยคือดีใจจริงๆนะเนี่ยคือแบบ อยากจะแบบอยากจะรู้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แบบว่าเสียงเครื่องบินก็คือมาแทรกอีกแล้วนะคะทุกคนอืม ก็ถ้าเสียงแทรกหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะแบบว่าคือโลกโลกโลกมาเพื่อจะมาทำคลิปเลยนะคะ ก็คือแบบ ดีใจมากๆเลยนะคะ คือตื่นเต้นนะทุกคนคือมันพูดอะไรไม่ถูกเลยนะคือแบบมันแบบ มันทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ แบบเวลาแบบว่าทาง ZEPETO เนี่ยแบบ มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยก็คือปายจะแบบพยายามรีบทำคลิปนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ลุ้นไปกับปายนะคะ ว่าแบบว่าทาง ZEPETO เนี่ยเขาแบบมีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะคะคือแบบและเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ทุกคนว่าทาง ZEPETO เนี่ยมีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะโอเคก็ รอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคนก็กดเปิดได้เลยนะคะอ่ากดเข้ามาเลย คือแบบตื่นเต้นมากอะทุกคน คือทำอะไรไม่ถูกเลยอะ อ่า โอเคค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะลองไปแบบว่าลองไปดูที่ photo อะไรแบบนี้ดูนะคะ แบบว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็มีการอัปเดตรูปภาพใหม่มาแล้วนะคะ ทุกคน ในตัวหน้าโปรไฟล์นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมานะคะ ทุกคน แต่คือว่าตรงนี้นะคะเนี่ยไอ้ตรงคำว่าแก้ตัวละครกับตัวละครนะคะ ทุกคนก็คือเขาเป็นกรอบแล้วนะคะ ทุกคนเป็นกรอบที่แบบว่าเป็นมุมแล้วนะคะ แบบมีมุมอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะไรแบบนั้นแล้วนะคะ เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบว่ามีเส้นดำๆด้วยนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรง การกดของเรานะคะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะคะ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่การตั้งค่าได้เลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าความเป็นส่วนตัวค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นคนที่สามารถถ่ายรูป photo booth กับเรานะคะ ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราแบบว่าเราจะถ่ายรูปหรือแบบมีคนอยากถ่ายรูปกับเราเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยสามารถถ่าย photo booth กับเราได้เลยนะคะ ก็อันนี้เลยนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าแบบว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้คนที่เราติดตามหรือว่าผู้ติดตามของเราแล้วก็แบบไม่มีเลยนะคะ ก็คือคนที่แบบว่าก็คือเหมือนให้เราเลือกนะคะว่าจะให้ใครถ่าย photo booth กับเราอะไรแบบนี้นะคะอ่าก็เดี๋ยวไปก็จะเลือกทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือแบบว่าคนที่ฉันติดตามนะคะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าจะมาถ่ายกันเยอะเหมือนแบบเดี๋ยวอาจจะไปก๊อปหน้าอีกนะคะ ก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะโอเคก็แบบคือโอเค ก็พูดไม่ถูกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็แบบว่ามันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะ ก็แบบว่าพอไอ้นี่ไปได้นะคะ ทุกคน อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อืม แล้วก็มีชุดใหม่เข้ามาด้วยนะคะทุกคน คือแบบว่าใครแบบว่าอัปเดตแล้วเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะ บอกปายด้วยนะคะ ทุกคนว่าเพราะว่าปายอยากรู้นะคะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนปายหรือเปล่านะคะว่าแบบว่าการอัปเดตเนี่ยมันเป็นยังไงมาอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาพูดคุยมาอะไรกันได้นะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจนกว่าจะครบ หกพัน sub นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย